ซอเขาวืด โจโจ้ยอดเพชรเอก ข่าวข่าวของคู่ชิงครับยอดมวยไอแอดระดับประเทศที่โคจรมาชกกันในไฟแตกหักเดิมพันห้าแสนบาทยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนกับโจโจ้เดชรัตน์ซึ่งจะขึ้นชกกันในศึกเชฟบุญธรรมวันที่สิบห้ากันยายนนี้ณเวทีมวยลุมพินีล่าสุดเผยจนถึงขณะนี้โจโจ้ยังไม่ได้ทำการฟิตซ้อมแต่อย่างใดเนื่องจากค่ายมวยเดชรัตน์นั้นตั้งอยู่ในหมู่บ้านสัมภากรเขตกทมอีกทั้งนะครับกทมยังไม่ประกาศให้ค่ายมวยเปิดทำการฟิตซ้อมได้ซึ่งอาจจะโดนร้องเรียนจากชาวบ้านได้หากค่ายทำการฟิตซ้อมแต่อย่างไรก็ดีต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหากโจโจ้สภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเนื่องจากมวยคู่นี้มีเดิมพันสูงถึง ห้าแสน ตนเองก็คงจะให้เลื่อนการชกออกไปอีกนิดไม่อยากให้ขึ้นชกเลยครับหากฟิตซ้อมไม่เต็มที่ขอให้แฟนมวยเข้าใจตามนี้ด้วย ต่อเนื่องจากข่าวนี้หน่อยนะครับก็คือเคลียร์จบเป็นที่เรียบร้อยครับเชฟบุญธรรมก็เคลียร์กับพี่หลวงเพชรฉลูกันเรียบร้อยยืนยันโจโจ้ชกกับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนตามกำหนดเดิมวันพุธที่สิบห้ากันยายนอย่างแน่นอนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับเพชรเอกนี่ก็เห็นคลิปซ้อมกันอยู่ประจำครับมีไลฟ์สดของค่ายมวยบูมเด็กเซียนส่วนโจโจ้นี่ก็อาจจะมีวิ่งบ้าง มาดูครับจะเร่งทันหรือไม่ มาดูข่าวในสนามกันบ้างครับหนุ่มยีนตะวันนานายสนามเวทีมวย WorldSiam Stadium วิกตะวันนาบางกะปิฝากถึงแฟนหมัดมวยศึกมวยไทย ดับเบิลยู เอส เอส ไฟว์ นะครับทุกท่านให้อดใจรออีกนิดไม่นานเกินรอด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยังทำงานกันลำบากแต่ให้เชื่อมั่นการทำงานของทีมงานหากทุกอย่างกลับมาอยู่ในสถานการณ์สามารถจัดการแข่งขันได้รับรองทางศึกจะจัดมวยดีมวยมันให้พี่น้องแฟนมวยได้รับชมอย่างแน่นอนครับ ข้ามมาดูฝั่งมวยโลกกันบ้างครับตัดสินใจยังไม่เลิกมวยข่าวคราวของแมนนี่ปาเกียวนักชกมวยสากลอาชีพระดับแนวหน้าของโลกเปิดเผยกับนักข่าวครับหลังจากที่พ่ายแพ้กับโยรนิสอูกัสในไฟล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่สองสิงหาที่ผ่านมาตนก็ต้องขอตัวนะครับไปพักผ่อนก่อนและตัดสินใจทีหลังว่าจะทำการเลิกมวยไหมขอไปทำหน้าที่ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีประเทศบ้านเกิดก่อนข่าวหลายๆสำนักครับก็ยังคงประโคมว่าอาจมีการรีแมตช์คู่ระหว่างปาเกียวกับอูกัสที่เพิ่งชกกันไปอีกครั้งด้วย นี่คือข่าวมวยในรอบวันครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ